ลงทุนคอนโดด้วยเงินศูนย์บาท ทำได้จริงไหม มาค่ะพี่มาดามจะเล่าให้ฟัง ลงทุนคอนโดด้วยเงินศูนย์บาทเนี่ยทำได้จริงนะคะ ถ้าคุณจองทำสัญญาใช้เงินเพียงศูนย์บาท แล้วคุณสามารถ flip มันได้เลยขายต่อได้ โดยที่คุณยังไม่มีต้นทุนทางการเงิน แต่ในชีวิตจริง คิดว่าจะมีใครไหมคะ ที่เขาจะให้โครงการดีๆ ที่มันฮอตมากๆ มาอยู่ในมือคุณโดยที่คุณยังไม่ต้องใช้เงินสักบาท อาจจะทำได้นะคะว่าจองศูนย์บาท หรือว่าจองพร้อมทำสัญญาด้วยเงินก้อนเดียวกัน แล้วผ่อนศูนย์บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณก็ต้องใช้เงินอยู่ดี หรือคุณคิดว่า อ๋อ ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้น ฉันซื้อคอนโดที่เป็นคอนโด ready to move ก็คือจองทำสัญญาศูนย์บาท แล้วที่เหลือก็เข้าแบงก์เลยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือฉันใช้เงินศูนย์บาท จริง ๆ ไม่ใช่นะคะ เพราะต่อให้คุณกู้ธนาคารมา คุณก็มีต้นทุนดอกเบี้ยที่คุณจะต้องจ่าย ทราบไหมคะ หรือถ้าสมมติคุณจะเทพจริง ๆสำหรับโครงการเปิดใหม่แล้วมีห้องเทพๆให้คุณเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะให้คุณจองศูนย์บาทแล้วไปทำกำไรเลยไหมคะ คงไม่ได้แน่นอนถ้าคุณไม่ใช่ very very วี ไอ พี หรือว่าเป็นฝั่งของ shareholder ในฝั่ง developer หรือว่าเป็นลูกค้าคนสำคัญมาก ๆ หรือเป็น customer ที่พิเศษสุด ๆ ทีเนี้ยค่ะ เข้าใจหรือยังคะว่าลงทุนคอนโดด้วยเงินศูนย์บาทมีอยู่จริงหรือไม่